สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง ramblebenz นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ซีเหมินติงนะครับ แน่นอนครับคนมาเที่ยวที่ Taipei Taiwan ก็ต้องมาที่นี่ครับ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญลูก ไปครับว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้างเราจะกินอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ สำหรับย่านนี้นะครับ การเดินทางไม่ยากนะครับ เรานั่งใต้ดินหรือว่า เอ็ม อาร์ ที มาลงที่สถานี ximen นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้สองเส้นทางสองลายก็คือลายสีเขียวแล้วก็ลายสีน้ำเงินนะฮะ ก็เดินทางไม่ยากนะครับ ตอนนี้เราต่อคิวเพื่อที่จะไปซื้อ Bubble Tea นะครับ หรือ Milk Tea ชื่อร้านชื่อแบรนด์ว่าซินฟูถัง เขาเคลมว่าเป็น Taiwan number one นะ ตอนนี้ผมมาที่ต้นตำรับแล้วนะฮะใครที่ตามที่ผมนะครับ จะรู้ว่าผมกิน อา milk tea ที่ซิดนีย์นะครับซินฟูถัง ขายที่ซิดนีย์เหมือนกันนะครับ ตอนนี้มาที่ original ร้านแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอร่อยเหมือนที่ขายที่ซิดนีย์หรือเปล่านะฮะ มาครับได้แล้วครับ ตอนนี้เราได้ซินฟูถังมาแล้ว original Taiwan อืมรสชาตินวลดีครับ นวลไม่เหมือนที่ ซิดนีย์นะครับซิดนีย์จะออกจะหวานๆกว่านี้นะฮะแบบหวานแบบ หวานมากๆครับแต่อันนี้คือมันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ หรือว่า เขาสั่งให้ผมไม่หวานวะ ดี และนี่นะครับ Pop Mart นะครับใครที่เป็นสายจุ่มนะครับ คงจะพลาดไม่ได้ครับ แต่ไม่ใช่กับผมแน่นอนฮะแต่ว่า มาชมพามาชมดีกว่านะฮะ คนเยอะมากครับผมคาดว่าจะมีคนไทยสักครึ่งหนึ่ง <laughs> คิดว่านะ ร้านป๊อปมาร์ทนะครับอยู่ตรงข้ามกับซินฟูถังนะครับร้านชานมนั่นเอง ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านหมี่ซั่วนะครับเดินตรงเข้ามาจากร้านชานมนั่นเองนะฮะ นี่ เขาบอกให้ชิมหมี่ซั่วนี้นะฮะ ความไม่เคยกินพอปลาบ้านเรา
เป็นไงบ้างคะ
เหมือนกระเพาะปลากินกระเพาะปลากับ ปลาหมึกรู้สึกเหมือนกินปลาหมึกเส้น หรือเปล่าไม่รู้ ร้านนี้นะครับหมี่ซั่วอาจงนะครับออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคนพื้นที่บอกผมอย่างนี้ว่าหมี่ซั่วอาจง เนี่ยหิ้วไปด้วยอร่อยมากครับ อร่อยไหม อร่อย ตอนนี้เขาเริ่มเปิดไฟแล้วครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงเศษๆนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้มันมีฝนนะมันเหมือนแบบคล้ายๆแบบครึ้มๆฝนมันก็เลยเหมือนจะมืดเร็วเขาก็เลยเปิดไฟ แล้วนี่ฮะ เหมือนหมูปิ้งบ้านเราเลยฮะ ข้างหลังผมนะครับถังหูลู่ แล้วดูขนมด้วยนะฮะ เอ้าคนไทยนี่ สรุปนะครับซื้อของฝากครับหลังจากเข้าร้านนี้บอกให้กินเรื่อยๆเลย สุดท้ายก็ต้องซื้อนะฮะหมดไปประมาณพันกว่าบาท ผมว่าของกินสตรีทฟู้ดเขาเยอะนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ไม่ได้มีโอกาสลองทานนะเพราะว่า เมื่อกี้ที่ไปกินหมี่ซั่วมากับเอ่อ ชานมก็คืออิ่มไปแล้วแบบครึ่งท้องเกินครึ่งท้องอ่ะก็เลย ไม่มี ท้องให้กินแล้วฮะดูดิ ของกินเต็มเลยพวกผลไม้พวกอะไรอ่ะเต็มไปหมดเลย เดินมาจนสุดนะครับ ก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าที่ต้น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 ทางเนาะ เพราะว่าเหมือนเดิมนะครับ ของซื้อของขายเหมือนแบบ ก็เป็นของเหมือนยังไงตลาดนัดเหมือนแบบทาง สยามอะไรเงี้ยฮะ ตอนนี้หกโมงแล้วนะครับ ก็เริ่มมืดอย่างเห็นได้ชัดครับ แล้วก็แน่นอนครับ คนก็เยอะขึ้นตามนั้นด้วยนะฮะก็คือเริ่มคึกคักเลย ข้างหน้าผมเป็นร้านอาหาร เดี๋ยวมาเล่นหวยแทงหวยที่ Taiwan นะ โอ้แล้วไม่มีเงินสด ฮะ นี่
มันดับไว้
ไม่เป็นไร
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวถูกหวย แต่จะไม่เลี้ยงใครนะถูก อันนี้ขูดไง
เหมือนกันอ่ะ
มันไม่มีอะไรให้ขูดอ่ะ
เวลากดเข้ามา
มีอะไรขูดมีเหรอ
啊啊，这个挂哪里啊？这个挂哪里啊？全挂。
อ๋อ แล้วมันจะได้ยังไงยังไม่รู้เลย
看到向前看要几个？
号码啊，对，这个这三个图案，有没有这个图案？
ดูว่าโอเค
对，没有，
ตัวตัวมีตัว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 อันนี้ไหม
没有啊，你有没有这个图案？
อันนี้มี Taiwan 图案
哎，对，没有。啊，
ก็คือรูปภาพตัวนี้รูปภาพก็เหมือนกันนี่ก็คือ
เหมือนกันใช่ไหม
没有
มีได้
อ๋อ
这个图案，
ในอธิบาย
也没有这个图案。
要对中这三个图案再有。
นะ ก็คือสามรูปภาพนี้ลองดูว่าฝั่งนี้มีไหม
对，是的，
อ๋อ
ถ้ามีหนึ่งก็ก็ได้หนึ่ง
要对中这个，对中这个，对中这个。
ถ้าสามอันได้ก็
สามอัน
对，
โอ้
来，คุณแม่อธิบาย
คือถ้ามีสามรูปเอาแม่คือในในเนี้ยมีรูปมีพวกนี้บ้างไหม
二十一个
对对对对对，你这个对中，你这三个它这个线啊，这边是要对中这三个，对不对？
对
你要对中这两个号码就有了。
สิบเอ็ดสิบห้าก็ข้างหลังมีไหม
哎，要有十五，没有十五；要有十一，没有十一啊。
อ่า下面这里
对，啊，下面你三个图案要一样，
เรามีสิบห้าสิบเอ็ดไหมถ้ามีสิบ
对吧？
ไม่มี
你这个没有，
ห้าสิบเอ็ด
没有没有
没有就就是凭这里，这中这两个号码。
อ่าถ้ามีสิบห้าสิบเอ็ดถือว่าอันนี้สิบห้าอ่าเรามีสิบห้าอ่าก็สิบห้าข้างล่างมี
对，
เท่าไหร่แล้วก็ได้เท่าไหร่
对，有十五啊，
ตรงนี้ก็จะมีรูปภาพ
要你都一样，一排都一样的就可以了。
สามอันสามอันต้องเหมือนกันมาสามอันถ้าสามอันเหมือนกันเราก็ได้ได้ได้สามอันเหมือนกันเราก็ถือว่าถ้ามี
เมื่อกี้นะครับ กดลอตเตอรี่ไปสามแผ่น แผ่นละสองร้อยหมดไปหกร้อยนะครับศูนย์เปล่าครับผมและนี่ก็คือย่านซีเหมินติงนะครับ หรือออกเสียงซีเหมินเทียง <laughs> ผมเหมือนเหมือนผมได้ยินเขาพูดกันกันนะ ก็คือว่าเข้ามานะครับ มันก็อาจจะไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะครับ เข้ามาจะกลายเป็นเหมือนแบบเป็นสี่แยก เราก็จะแยกซ้ายขวาแล้วก็หน้านะครับ น่าจะมีเท่านี้เพราะว่าตอนนี้ผมเดินกลับมาจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ก็เดินไปที่อีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะฮะก็น่าจะเหมือนกันครับ เพราะว่าของซื้อของขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของฝากซะมากกว่านะครับ พวกเสื้อนะครับ พวกพวงกุญแจ พวกขนมนมเนยต่างๆ ที่แบบเนี่ยผมก็ซื้อมา <laughs> โดนมาแล้วนะครับพันกว่าบาทนะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ มีเท่านี้ก็สำหรับคลิปหน้ามีอะไรก็ติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ